เป็นผู้มาขออาศัย นั่งเสนอหน้าอยู่หน้าเรือนควรแล้วหรือ
แม่บัวมาทำอะไรเหรอเจ้าคะ คุณหลวงไปทำงานแต่เช้าแล้วเจ้าค่ะ
สู่รู้ เป็นใครมาทำเป็นรู้ดี คอยรายงานว่าคุณหลวงอยู่ที่ใด
จักหนีไปไหน รู้หรือไม่ คนเขาอื้ออึงกันไปทั่ว ว่าหล่อนเป็นหญิงไร้ยางอาย อยากได้เรือนจำปาจนตัวสั่น
แม่บัวหลบไปเถอะเจ้าค่ะ
ถ้าหล่อนยังดื้อด้านอยู่เรือนนี้ หล่อนก็เป็นได้แค่เพียงเมียรอง แล้วอย่าหวังว่าจะได้อยู่อย่างมีความสุข
คุณบัว คุณบัวจะทำอะไรคุณออนเจ้าคะ
หลีกไป บ่าวก็อยู่ส่วนบ่าว เจ้านายเขาจะพูดกัน
แต่ที่นี่เรือนจำปา มิใช่เรือนของคุณบัว ที่จะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจเจ้าค่ะ
เอ็งกล้าพูดกับพี่ข้าเยี่ยงนี้ได้เยี่ยงไร พี่บัวเป็นคู่มั่นคุณหลวง ก็เหมือนกับเป็นนายเองด้วยอีกคน
ก็รอให้ถึงวันนั้นก่อนเถอะเจ้าค่ะ
แสนักหรือ เห็นทีข้าต้องสั่งสอนเองเสียละ
แม่บัว
นางบ่าวฉันต่ำ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเจ้าคะมีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายแก้ว
ข้าสั่งสอนมันให้หลาบจำ เป็นแค่ลูกบ่าว ถูกชุบเลี้ยงดีหน่อย กล้าตีตัวเสมอนาย หล่อนก็เหมือนกันแม่ออน คิดจะเป็นเมียรองก็ต้องทนไม้ทนมือข้าให้ได้เสียก่อน นี่เป็นการสั่งสอนจากเมียหลวงเยี่ยงข้า
ก็ให้ได้เป็นเสียก่อนเถิด
คุณป้า
แม่บัว เหตุใดถึงมาทำการรุนแรงถึงในเรือนป้า
เออ พี่บัวแค่จักสั่งสอนบ่าวที่จะมาทำร้ายพี่บัวนะเจ้าค่ะ
แม่ปทุม หยุดโป้ปดเพื่อปกป้องพี่สาวเสียที นึกหรือว่าป้าไม่เห็นว่าผู้ใดเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อน
แต่นางบ่าวนี่ พูดจาไม่มีมารยาทก่อนเจ้าค่ะ
ก็ให้เจ้านายที่เรือนนี้เขาสั่งสอนกันเอง ไม่ต้องรบกวนคนเรือนอื่นมาสั่งสอนแทน แล้วแม่บัวมาถึงเรือนมีเรื่องอันใด
อีฉันจะมาเรียนคุณป้า ว่าคุณพ่อกับคุณแม่อีฉันจะมาพบคุณป้าที่เรือนเย็นนี้เจ้าค่ะ
หมื่นอาจภักดีจักมาพบ มีเรื่องอะไรหรือ
คุณแม่ให้อีฉันมาเรียนเท่านี้เจ้าค่ะ อีฉันลาเจ้าค่ะ
BugabooInter